บรรยากาศของชีวิตในวันนี้ หรือวันไหน หรือวันนั้น ก็แตกต่างกันมากเหลือเกิน ของแต่ละคนแต่ละเพศแต่ละวัย บรรยากาศของชีวิตนี่ มันเป็นเรื่องซับซ้อน นะพูดยากสำหรับคนบางคน เพราะว่า คนเราช่วงหนึ่งของชีวิตอาจจะทุกข์ยากลำบาก ช่วงหนึ่งอาจจะสุขสบาย ช่วงหนึ่งอาจจะวุ่นวาย ช่วงหนึ่งอาจจะสงบ ช่วงอันหนึ่งอาจจะดี ช่วงหนึ่งอาจจะร้าย แต่ละช่วงของชีวิต ช่าง สุดเหวี่ยง สุดโต่ง ชีวิตของเราทำไมจึงเป็นอย่างนั้นกันในแต่ละคน ในแต่ละวัน แต่ละวัย แต่ละเพศ ก็เพราะว่า เป็นบทบาทของชีวิตนะ บรรยากาศของชีวิตจึง บางครั้งก็คลุมเครือ บางครั้งก็โจ่งแจ้ง บางครั้งก็มืดครึ้ม บางครั้งก็ใสสว่าง บรรยากาศของชีวิตจึงเป็นเรื่อง ที่มีความซับซ้อนลึกลับ นะ น่าศึกษาค้นคว้า และก็น่าเรียนรู้ แต่ถ้าเราเจอบรรยากาศชีวิตมาสารพัดแบบแล้ว เราจะรู้ว่า มันเป็นเรื่องที่เฉียดเป็นเฉียดตายนะ ทั้งสภาพที่เป็นอยู่สภาพสังคม แล้วก็สภาพ การงานการเรียนที่เราประสบพบเจอแม้กระทั่งเรื่องความรัก ก็เป็นเรื่องที่เฉียดเป็นเฉียดตาย บางครั้งคนเราก็เป็นแมวเก้าชีวิต บางครั้งก็เหลือชีวิตสุดท้าย นะ ซึ่ง คนเราจะว่าไปแล้วก็มีเมตตา มีแคล้วคลาด มีเสน่ห์ มีลาภ มีสุข มีทุกข์กันทุกๆคน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบรรยากาศของชีวิตของเรานั้น บางครั้งก็ ดี บางครั้งก็ไม่ดี นะ ก็อย่าไป อะไรมากมายกับชีวิต เพราะชีวิตนี้นี่ ไม่ว่าบรรยากาศแห่งความรัก บรรยากาศแห่งการเรียน หรือว่าบรรยากาศการทำงานเนี่ย หรือการใช้ชีวิตทั่วๆไป มันก็มีความซับซ้อนลึกลับหลีกเร้นที่น่าค้นคว้าอยู่เหมือนกันคนหนึ่งคนหนึ่ง แต่เมื่อผ่านพ้น เมื่อมันจบลง มันเป็นแค่ความทรงจำ แค่สัญญา แค่ความรู้สึกก็เดิมๆเก่าๆ เป็นแค่เรื่อง ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ไม่มีอะไรเกินจะยึดมั่นถือมั่น หรือว่าต้องยึดมั่นถือมั่น หรือว่ายึดไว้แล้วได้ มันเป็นแค่ ความรู้สึก ที่ดี และความรู้สึกที่ไม่ดี เป็นแค่อารมณ์ที่ไปกำหนัด ขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมาในคนใน วัตถุเงินทองเข้าของใน การเที่ยวการเล่นหรือว่าการงาน ซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนและยาวนานและถาวรและตลอดไป กับที่ใดที่หนึ่งคนใดคนหนึ่งได้ มันเป็นเพราะว่าความรวดเร็วของชีวิตที่เราดูเหมือนจะช้าแต่มัน ผ่านมา หลายปีหลายสิบปีแล้วคนเราก็ ผ่านช่วงนั้นของชีวิตมาได้ก็ถือว่า น่า เป็นเพราะว่าบุญมากกว่านะที่คนเราได้ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ และทุกวันนี้คนเราก็ยังอยู่กับ บทบาทบรรยากาศของชีวิต ที่วันๆก็เหงาบ้างเหนื่อยบ้าง มีกำลังใจท้อแท้สิ้นหวังบ้างหรือว่าเบื่อบ้างอยากบ้าง ยึดบ้างยุ่งบ้าง สุขบ้างสงบบ้างทุกข์บ้างวุ่นวายบ้าง มันก็ยังเหมือนบทบาทเดิมๆบรรยากาศเดิมๆในครั้งอดีตแต่ว่ามันเปลี่ยนมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนคน แต่ในที่สุดแล้วมันก็ต้องสรุปนะสรุปว่ามันไม่อยู่แล้ว ทุกอย่างมัน แล้วแล้วไปทุกอย่างมัน ไม่ต้องอะไรทำอะไรไม่ต้องอะไรอาวรณ์ ทุกอย่างไม่ต้องไปตอกย้ำ ที่ดีก็ดีไปที่ร้ายก็ร้ายไปแล้ว ก็ให้ปล่อยวางที่ผ่านมาในแต่ละ ปีแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์แต่ละวัน แต่ละชีวิตแต่ละเรื่องณปัจจุบันขณะคนเราก็ต้องปล่อยวาง อนาคตก็ยึดไม่ได้ ขอเพียงให้เรา สว่าง สว่างมองเห็นชีวิต ก็จะปลงได้ปล่อยได้ละได้คลายได้ ไม่มีอะไรที่ เราจะไปหมายมั่นปั้นมือเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาได้ มันมีแต่เพียงคนเรา อยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์อยู่ด้วยความรู้สึกอยู่ด้วยหัวใจ อยู่ด้วยบุญด้วยความดี แต่วันหนึ่งถ้าหมดบุญหมดความดีคนเราก็จะมีกรรมแทรกมีวิบากวิบากถ้ามันหมดแล้วก็จะเหลือแต่กรรมก็เหมือนว่าน้ำที่ใสหมดแล้วก็เหลือแต่ขุ่น ตะกอน ฉะนั้นคนเราทำอะไรก็พยายามอย่าให้มันถึงขุ่นถึงตะกอน ให้ใสๆสบายๆผ่อนคลายไว้ แล้วก็เปลี่ยนซะ ถ้ายังขืนฝืนดื้อดันทุลังดื้อดึง หรือว่ายังเสียดายยังอยากรู้อยากลองก็จะเจอปัญหาเจอเรื่องราว ในเรื่อง นั้นๆได้ ในสถานที่นั้นและบุคคลนั้น ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่คนเราอยากลองอยากรู้ในเรื่องของวิบาก ซึ่งผลสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรมันแต่เรื่องของความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ดีหายไปสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทรกหรือว่าสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างผสมกันไป ก็ให้ทุกคนเข้าใจบรรยากาศของชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติดินฟ้าอากาศเหมือนกันก็เปลี่ยนแปลงไป บรรยากาศของชีวิตของเราไม่ว่ารักไม่ว่าเลิกไม่ว่าเริ่ม ไม่ว่าเรียนไม่ว่างานไม่ว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ ไม่อยู่แล้วหมดแล้วบรรยากาศชีวิตมันไม่อยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติของชีวิตของทุกๆชีวิตด้วย เขาเรียกว่าบรรยากาศของชีวิต คลื่นลมของชีวิตมรสุมของชีวิตหรือว่า สิ่งที่เราค้นคว้าค้นหาแล้วในชีวิตเรามันก็ไม่อยู่แล้วหมด คือมันต้องวาง มันต้องว่าง ไปยึดไปวุ่นวาย ไปฟุ้งซ่านไม่ได้ มันต้องสงบ ต้องนิ่ง อ่อนไหวไม่ได้ สับสนไม่ได้ ต้องหยุดคิด หรือว่าสงสัยไม่ได้นะ ต้องคลายออก ทุกคนก็ให้เข้าใจบรรยากาศของชีวิตนะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ให้ศึกษาปฏิบัติ แล้วก็ปล่อยวาง ให้สงบนิ่งเย็น ไม่กังวล ไม่ยึดถือ ที่คลายผ่อนคลายเนาะ บรรยากาศของชีวิต ไม่อยู่แล้ว